มาทำความรู้จักกับ Gold Wallet แอปเป๋าตังกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการซื้อขายแท็บที่ใช้ใน Gold Wallet ห้า แท็บเนี่ยนะครับ ตัว My Gold กราฟราคาทองคำรายการเดินบัญชี ประวัติทำรายการก็ถอนทองในการซื้อขายผ่านเป๋าตังเนี่ยนะครับจะซื้อขายโดยใช้เงินดอลลาร์นะครับถ้าเราเปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีบัญชีเงินตราต่างประเทศ ซึ่งจะสามารถแลกเปลี่ยนเงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์ Gold Wallet เลยนะครับมันสะดวกตรงนี้นะครับถ้าใครโอนเงินเข้าใน Gold Wallet แล้วนะครับทำการแลกเปลี่ยนเงินแล้ว เราไม่ซื้อทองก็ได้แต่ว่าเรามาเก็งกำไรซื้อขายตรงอัตราแลกเปลี่ยนได้เลย เราจะซื้อดอลลาร์ไว้นะครับแล้วรอดอลลาร์ขึ้น เราก็ทำการขายดอลลาร์เพื่อเก็งกำไรดอลลาร์เลยก็ได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อทองคำก็ได้เนี่ยผมชอบตรงนี้มันสามารถเก็งกำไรได้หลายอย่างข้างล่างไงตรงร้านทองก็จะมีอยู่ สาม ร้านทองนะครับแม่ทองสุก วาย แอล จี Aurora ตรงราคาซื้อราคาซื้อกับราคาขายเราก็มาเลือกดูนะครับซื้อทางทองกับร้านไหนดี ก็ดูที่ราคาส่วนต่างระหว่างราคาซื้อกับขายเนี่ยส่วนใหญ่ผม